โอ้ my god คือผมผู้ซ้ายนะผมขับได้ ขับก็เลยว่าเราจะขับได้บอ เนี่ยครับ ตำแหน่งที่คาร์ดที่ช่างเขาบอกว่า คาร์ดเนี่ยมันอยู่เหนือสูงเขาเรียก มันลอยครับมันลอยคือผมไม่เข้าใจเนาะผมไม่ใช่ช่าง เราไม่รู้เรื่องนี้เท่าไหร่ก็ เหมือนนะครับว่าพอมันลอยปุ๊บเวลาเราเหยียบคลัตช์ เกียร์1เกียร์2เนี่ยมันดีดแล้วมันเหมือนมันลักษณะเหมือนมันจะแข็งแข็งอะครับพอแข็งแข็งปุ๊บเวลาออกตัวมันมีโอกาสที่จะกระชากแล้วก็ดับได้ทำให้เวลาเราปล่อยคลัตช์ช่วงเกียร์แรกเกียร์2เนี่ย มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงผมก็เลยดูว่า น่าจะขับยากก็เลย ให้ช่างเขา ลองแก้ไขตรงนี้ให้ดูว่าน่าจะดีขึ้น สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกที่ วันนี้มี งานที่จะต้อง นำรถไป2คันนี้ไป จัดการหน่อย ก็คันแรกก็ เนี่ยครับ ปรากฏว่าฟิล์มน่าจะร่อนนะครับเดี๋ยวผมให้เขาช่างไปแก้ก่อนเพราะว่ามันเคยเป็นครั้งที่แล้วอาการเป็นแบบนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ ก็คือคล้ายๆว่าฟิล์มที่มันอยู่ตรงด้านล่างของ <coughs> ที่จับประตูเนี่ยก็คือมันน่าจะร่อนพอร่อนปุ๊บเวลาเรากด กระจกเลื่อนเนี่ยมันมีการไปเสียดสีทำให้ฟิล์มมันไปแบบมันมีเสียงก็เลยว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยไปทำละ ถ้าจำไม่ผิดไม่รู้ไม่แน่ใจว่าฝั่ง ไหน แต่อาการเดียวกันนะครับก็คือเดี๋ยวให้ช่างเขารื้อแล้วก็เขาก็จะปาดฟิล์มให้ ปาดฟิล์ม แล้วก็ ปาดฟิล์มข้างล่างที่มันร่อนออก แล้วถ้าฟิล์มมันร่อนมาสูงไม่แน่อาจจะต้องได้เปลี่ยนฟิล์มใหม่ ก็คือเปลี่ยนทั้งบานนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าจะแก้ตรงไอ้ ฟิล์มที่มัน ย่นตรงนี้ได้ไหม ถ้ามันแก้แล้ว มันยังพอมีฟิล์มที่อยู่ข้างล่างเนี่ยใต้ตรงนี้ไปอ่ะมันก็จะจบเลยมันก็จะไม่ต้องมาเปลี่ยนฟิล์มใหม่ ก็เดี๋ยวเราตอนนี้เราจะต้องเดิน ไปที่ร้านครับเป็นร้านประจำ ก็จะไกลจากบ้านหน่อย นะครับออกไปทางเลี่ยงเมือง เดี๋ยวมาดูกันว่าทำแล้วจะเป็นยังไง โอเคตอนนี้เรามาถึงร้านเนี่ยนะครับคุยกับช่างก่อนว่าอาการเป็นยังไง
นาวาร่า
ตอนนี้ ช่างกำลังรื้อฝา ครอบ ประตู เนี่ยครับ จะเห็น ภายใน เพราะจริงๆแล้วตัวเดิมที่ผมทำเนี่ยก็คือฝั่งทางไอ้ข้างคนขับจำได้แล้วเพราะมันมีเป็นฟิล์มตัวใหม่
จริงด้วย
เนี่ยใช่ที่มันรอดเนี่ยครับที่มันมีเสียงที่มันเสียดสี เนี่ยที่ผมเปลี่ยนฝั่งทางคนขับเนี่ยก็คือจำได้เลยมันยังเป็นตัวสติ๊กเกอร์ของ ฟิล์มอยู่แต่ตัวเนี้ยมันไม่มีเพราะเป็นแบบที่ติดมา ตั้งแต่อยู่ในรถ โอเค ชึบ พี่ไปโต๊ะลุงเก่า
ไปเส้น ถนนหลังเมืองโอ
ครับ
้
ทำไมเหรอ
รถ มาจากไหนเนี่ย
อ๋อ
ติดแบบเคลื่อนไม่ได้อ่ะ ถ้ารถยนต์ไปนะ
ไม่เหลือ
ตัวนี้พอ
เอาเลย
มันถึงไปได้แต่ตอนนี้ขากลับ
โอเค ติดมันหมดเลยตรงนี้แล้วตัวอื่นไม่ติดนะไม่มีบ้านเรา ติดเป็นอย่างนี้เลยขอนแก่น
เลยอ่ะ
อือฮึ กองให้หน่อยพี่ใช้กองแอร์ไหนๆก็มาแล้ว เห็นไหมครับก็เงียบกริบละก็เนี่ยตรงที่พอมีประสบการณ์ปุ๊บรู้เลยว่า เราจะต้องทำอะไรพอไม่มีประสบการณ์ปุ๊บ ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยน ใช้กรองแอร์ให้ครับเพราะว่า ก็นานแล้วไม่ได้เปลี่ยนไหนๆก็มาแล้ว
ยังใหม่อยู่เลย
อ๋อยังใหม่อยู่เนาะอ๋อโอเคแสดงว่าแฟนอาจจะ ไปเข้าสู่แล้วอาจจะยังเปลี่ยนตอนก่อนหน้าที่ให้พี่เปลี่ยนให้มั้ง โอเค ก็โอเคครับก็เดี๋ยว เราไปเอาอีกคันมาเพราะว่า ก็ผมไม่รู้ว่าพี่แกเขาทำฟิล์มด้วยเพราะว่าตอนที่มาครั้งแรกเนี่ย คนที่แนะนำมาคือเขาแกทำแบบพวก เฉพาะเครื่องเสียงเฉพาะแอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะทำฟิล์มด้วยเดี๋ยว มาพร้อมกันทีเดียวจบเลยครับ อยู่ทางเลี่ยงเมืองเวลาเรามามันก็ง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปขี่เข้าเมืองให้มันวุ่นวายรถติดเราก็วิ่งเส้นเลี่ยงเลยก็สะดวกดี โอเคครับเดี๋ยวขับรถต่อก่อน ไปละ ก็ เรามา เอารถอีกคันเพื่อไปทำก็จะมีที่ติดฟิล์มตรงทางนู้นนะครับก็ฟิล์มตรงนู้นมันก็จะร่อนหน่อย แล้วก็จะมีตรงนี้ ที่มัน ดูแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อย ก็เดี๋ยวให้ร้านเขา ดูให้ก่อนว่าจะแก้ยังไงตรงที่มันเป็นเหมือนขาก้ามปูแตกอะครับ ก็ คือรถที่เราซื้อมาใช้งานเนี่ยผมต้องลองขับสักระยะหนึ่งก่อนให้ดูว่า มันยังใช้งานได้ตามปกติไหมแล้วก็ สภาพมันเป็นยังไงตรงไหนที่เราจะต้องแก้เพราะว่าให้ ลูกน้องใช้รถจะได้มันไม่ได้มีปัญหาทีหลัง ก็เดี๋ยว แก้ตรงนี้เสร็จก็น่าจะเรียบร้อยครับน่าจะหมดแล้วเพราะว่าก็มีแค่2จุด ส่วนเครื่องอะไรก็ลองขับมาได้ประมาณสักเกือบอาทิตย์แล้วแหละก็เดี๋ยว ก็น่าจะโอเค นี่ก็ยัง เดี๋ยว รถเยอะเส้น เลี่ยงเมือง โอเคครับก็มาถึงร้านแล้วเดี๋ยวให้ ช่างเขาดู อาจจะมี โอเค อึ๊บ มันย่นเนี่ย แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวผมลองเอา
ได้ ครับ เพราะว่าฟิล์มเดิมที่เขาติดจะเป็นฟิล์ม80แล้วคราวนี้ การขับขี่ช่วงเย็นกับช่วงกลางคืนนะมันค่อนข้างที่จะอันตรายครับถ้าคนที่สายตาไม่ดีแล้ว คือแบบมันก็ค่อนข้างที่จะมืดผมก็เลย จะต้องเปลี่ยนรถมา60ก็เดี๋ยวให้มัน ให้บานแต่ละบานเนี่ยให้มัน ค่อยๆล่อนเสื่อมสภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เปลี่ยนทีละบานให้มันเหลือ60ดีกว่ามันค่อยจะได้ขับขี่ง่าย แต่บ้านเรามันหน้าร้อนครับก็ใช้80มันก็จะทำให้รถมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็เราเปลี่ยนบานแรกแล้วนะครับก็เป็นบานที่เป็นบานแคปเล็ก แล้วทีนี้ก็จริงๆก็ดีเมื่อกี้คุยกับแฟนแล้วก็เหมือนสับสนนิดนึงว่าจริงๆอ่ะบานตัวข้างหลังเนี่ยมันก็ย่นแต่ ผมคิดว่ามันก็ยังโอเคอยู่แต่ว่า แฟนบอกให้เปลี่ยนบานใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนบานเล็ก ก็ไม่เป็นไรครับก็เปลี่ยนคันนี้ก็ช่างเขาก็เลยแนะนำเปลี่ยนเอา ถ้าเปลี่ยน3บานเป็นเดียวกันเลยมันจะได้จบๆก็โอเคครับไหนๆก็มาแล้วก็ทำทีเดียวก็ตกลงก็จะเปลี่ยนที่เป็นแคปซ้ายขวา แล้วก็บานท้ายตรงนี้ที่มันย่นก็คือเปลี่ยนทีเดียวเลย เพราะว่าตัวที่เป็นกระจกมองข้างกระจกฝั่งคนขับแบบเนี้ย มันก็ยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าความเข้มมัน80สูงไปหน่อย ก็เรามาแล้วเราก็เปลี่ยนทีเดียวเลยครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไล่เปลี่ยนแคปฝั่งทางคนขับ แล้วก็จะค่อยเป็นบานนี้เพราะดูแล้วมันก็เป็นบานไม่ใหญ่ โอเคเดี๋ยวให้ช่างเขาเปลี่ยนก่อน
งานอะไรดึงกู้อะ
ไหลผมไปโดนไงมันก็เลยพึบอ้าว มันหลวมเหรอ ฮะ
นี่ ไม่อยู่ที่ตัวกลางด้วย
อ๋อ อึ๊บ แน่นเลยคราวนี้
น่าจะแน่นนะ
ใช่เมื่อกี้ดูปุ๊บผมมีความรู้สึกว่ามัน สนิทเลยแหละ
โอเคเอาออกกันก็ได้
เป็นแค่นี้
ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ที่กล้อง
ขอไปที่กล้องใช่ไหม
ใช่ครับ
ถามว่ามันดูได้ไหมมันก็ดูได้อยู่แต่ว่า
อ๋อแบตเราใหม่ไหม
ไม่สบาย ไม่รู้เพราะว่า
มากับรถเหรอ
มากับรถใช่เพราะว่าตอนที่ซื้อ ก็ไม่รู้ว่า
ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะ
ไฟไม่พอ
เหมือนไฟไม่พอ กล้องอาจจะไม่เสียเพราะว่ามัน พอมันลายๆแล้วมันกลับมาสว่าง
เหมือนเดิมอ๋อเหมือนไฟไม่พออ๋อแต่ผมตอนที่ผมดูห้องเครื่องอ่ะ ผมดูแบตเขาอ่ะเหมือนมันจะก้อนเล็กกว่าฐานอยู่นะ
ตัวนี้ต้อง80 แอมป์นะ
อ่ะพี่ลองดูให้หน่อยว่ากี่แอมป์เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ตอนที่ผมดูรถน่ะ
อย่างต่ำมันต้อง ต่ำสุดนะ75
ต่ำสุด75 เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแบตที่ช่างเขาบอกว่า เพราะว่าตอนที่ผมซื้อรถเนี่ยผมก็เห็นอยู่ว่าฐานแบตเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวแบตที่ซื้อ
อ๋อเขาใส่เป็น60
เนี่ยเห็นไหมฐานแบตผมว่าผมเห็นที่แรกว่าฐานแบตแต่มันจะต้องเต็ม
น่าจะ60 60 65
นี่ 60 แอมป์
60 ใช่ใช่
อ๋อเพราะว่าพี่เขาบอกว่าต้อง75อย่างต่ำอันนี้60ถามว่ามันได้ไหมแต่ว่ามันก็ ไฟเหมือนรถ มันใช้ไฟไม่พอครับเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์อยู่ตอนที่ผมเคยขับรถกับรถเก๋งอ่ะ เวลาเราใช้พวกเครื่องเสียงพวกอะไรเงี้ย ไฟมันไม่พอแล้วมันทำให้มันไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ถึงจะเต็ม
ตัวนี้
อ๋อ
อ่า80
80เลยเหรอ
80 แอมป์
80แอมป์ โอเคโอเค ก็เดี๋ยวเราใช้แบตตัวเดิมไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอให้ แบตมันเสื่อมแล้วเราค่อยเปลี่ยนแบตลูกใหม่เอาเป็น80หรือ75อย่างต่ำอย่างที่พี่เขาแนะนำแล้วกันเพราะตัวนี้มันมากับรถ60เอง ฟิล์ม ปึ๊บนี่โอ้ใส่กิ๊กเลยครับ ติดใส่กิ๊กเลย ใหม่เลยครับอันนี้โอเคเลย รถนี้ก็น่าจะพร้อมใช้ให้ลูกน้องได้ใช้งานแล้วก็เดี๋ยวผมรอให้สักระยะหนึ่งก่อน
ต้องอิจฉาลูกน้อง
<laughs> คือก็อย่างว่าพี่ถ้าเอาสภาพไม่ดีไปเลยมันก็ เราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะจุกจิกนะเวลาใช้งาน
เป็นผมเป็นลูกน้องนี่ผมไม่กล้าขับนะผมกลัวเสื้อผ้ามันเลอะเราไปโดน
อ๋อใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นเบาะนี้เนาะเบาะก็ไม่ดีด้วยโอเคครับ
บอกทำให้ดี มันจะรักษายาก
ได้ โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วก็วันนี้ คือการขับรถเนี่ยผมจะพูดเสมอเลยว่า จะรถอะไรก็ตาม คือ ผมจะรักษาแล้วผมก็จะดูแลมันค่อนข้างที่จะให้มันดีแล้วก็คือให้มันพร้อมใช้งานได้แบบเกือบ 100% นะครับ ก็เราใช้เองด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษจะไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ รักษาตรงนั้น ค่อนข้างที่จะซีเรียส คือ เดี๋ยวนี้ใครๆก็มองว่ารถเนี่ยมันออกง่าย ขี่ง่าย ซึ่งมันผิดจากความเชื่อแต่ก่อนว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนกว่าที่เราจะมีใบขับขี่แล้วก็ขับรถได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับประสบการณ์ด้วยการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมทุกอย่าง คนขับรถ โดยรอบตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบ มันสะสมแต่เดี๋ยวนี้ใครอยากจะจับรถใครอยากซื้อรถมันง่ายนิดเดียว มันก็เลยทำให้แบบการขับขี่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเลย ดังนั้นเราก็จะต้องระวังแล้วก็ ดูแลรถให้มันพร้อมทุกอย่างนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่า ครบจบเลยทั้ง รถของแฟนที่มันมีเสียงกระจก ที่ว่าผมเจอมาแล้วก็คือเป็นฟิล์มมันร่อน แล้วก็มาตัวนี้ก็แก้ตัวนี้เรียบร้อยละ โอ้พี่เขา ใส่ตัวที่เป็น คลิปเหล็กครับคลิปสลับจาก ไม่รู้ว่าที่มันหลุดอ่ะคนก่อนน่ะเขาใส่ผิดด้านหรือเปล่าอันนี้แกใส่แกอาจจะมี งัดนิดนึงแล้วก็กบปุ๊บเนี่ยครับ แน่น ทีแรกผมว่าจะซื้อใหม่แต่ก็ เดี๋ยวให้ช่างเขาดูก่อนแล้วกันเพราะว่ามันมีตรงนึงที่ผมบอกครับที่ผมชี้ให้ดูว่ามัน ตัวที่ขาเนี่ยมันหักแต่ว่าอันนี้ก็เนี่ยแน่นแน่นดีเลยเรียบเลย เรียบไม่มี เพเวอร์ไม่มีแบบง้างออกจากแบบตอนแรกอะครับ ก็เรียบร้อยติดฟิล์ม ก็3ตัว จากตัวเดียวก็ติดเลยทีเดียวเพราะว่าความเข้ม80ถ้าขับตอนกลางคืนมันจะอันตราย ก็เดี๋ยวรอให้ค่อยดันให้มัน เสื่อมก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวแคปแล้วก็ตัวด้านหลังให้ลูกน้องใช้ก่อนก็ตอนนี้ก็ถือว่ารถ ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ 100% ละก็ ทุกอย่าง ผมปรับเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวอีกสัก ไม่กี่วันน่ะเดี๋ยวก็จะได้ ให้ เอารถไปให้ไปใช้งานแล้ว เพราะว่าคันเก่าก็ใช้มานานพอสมควร ก็ โอ้ยติดดีโอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็ รถทุกอย่างที่เราขี่ถือว่าสำคัญหมด จะหาว่าไม่สำคัญไม่ได้เพราะว่า เราจะไปไหนไม่ว่าทุกที่เราใช้ทั้งรถยนต์แล้วก็รถ จักรยานยนต์มันสำคัญหมด ถ้ารถไม่พร้อมคนไม่พร้อมมันไปไหนมันก็อันตราย ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับแล้วก็เดี๋ยวเจอคลิปใหม่ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับ เราค่อยว่ากัน บ๊ายบาย